ปิ้งบัตัน
โอ้เดี๋ยวเจ้าเข้าไปติดขายดีหน้าปะผมแน่มูเขาตายของว่าของอย่างชื่อเดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่สิบบาทสิบบาท
ซ้ำเห็นนะป้ายเนาะป้ายป้ายแดงเนาะ
เอาไม่ไฟแดงหน้าตามดเนี่ยเนี่ย
กดเถอะ
เขาก็จะจ้องกันมากกว่านี่
เอิ้งกับแปลงหน้ามนต์ไว้วะนี่
เออ
เออ กัน
กูเตี๋ยกูเตี๋ยไม้นี่ต้องเอากูเตี๋ยไม้ต้องเอาขี้มินลูบหน้าหน่อยให้มันออก
กันไฟ
ดำๆนะ
มนมนบอก
เออมันมนไว้ก่อน
หอมหอมยั่วยั่ว